สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ GIFTED ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนวัดราชโอรส ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครีมเปียธิดานางศรีสอนนะคะ เรียนอยู่ห้อง4/1 Gifted ค่ะ
ผมชื่อนายพิรพัฒน์พิริวิตามา ชื่อเล่นชื่อพีม อยู่ม.4/1 ครับ
ชื่อนางสาวจำจิรามูลศรีสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อแจ่มกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ ห้อง Gifted
ทำไมถึงเลือกเรียนห้อง Gifted คะ
ก็เพราะว่ารู้สึกว่าอยากเน้นการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์ค่ะ
ตรงกับอาชีพที่อยากทำในอนาคตครับ
ว่าส่วนตัวแล้วนะคะ ก็รู้แล้วว่าตัวเองอยากจะเรียนอะไรในอนาคตนะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางการเรียนที่รู้สึกว่าสามารถไปถึงอาชีพที่เราอยากจะเป็นได้ในอนาคตค่ะ
พี่เรียนห้อง Gifted พี่ได้อะไรบ้างคะ
ห้อง gifted นะคะก็จะเป็นห้องที่เน้นเนื้อหานะคะ ด้านวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์นะคะก็จะได้รับอัดความรู้ทั้งสองวิชานี้ไปเต็มๆเลยค่ะ
ได้รับประสบการณ์ได้ทำกิจกรรมสนุกๆอะไรหลายอย่างเลยครับ เช่น ไปทำแลบนอกสถานที่ แล้วก็ยังมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมาสอนในวิชาเพิ่มเติมด้วยครับ
ได้ออกไป เก็บประสบการณ์นอกโรงเรียนมากกว่าค่ะ แล้วก็เราจะมีห้องประจำไว้นั่งเรียนด้วยค่ะ
สำหรับพี่พี่ชอบกิจกรรมทำแลบครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ฝึกฝนฝีมือด้วยการลงมือทำด้วยตัวเองครับ
ก็ชอบตอนออกไปทำแลบไปทดลองที่มหาลัยนอกโรงเรียนค่ะ
ก็กิจกรรมที่พี่ชอบนะคะ ก็จะเป็น เรื่องการเรียนพิเศษเพิ่มเติมวันเสาร์อะค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่ออกไปทำกิจกรรมที่มหาลัยข้างนอกที่โรงเรียนได้ร่วมมือกับมหาลัยนั้นๆไว้ด้วยค่ะ
อยากจะฝากว่าสายวิทย์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนมีอาชีพที่ตรงกับสายนี้ก็ลองเข้ามาเรียนได้ดูครับ
ก็ถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนนะคะ ที่รู้อนาคตตัวเองแล้วว่าอยากจะไปทางไหนนะคะ ถ้าอยากจะมาทางวิทย์คณิตนะคะ ลองมาสมัครที่ห้อง gifted โรงเรียนวัดราชโอรสกันได้นะคะ
ก็อยากฝากน้องๆนะคะ ที่กำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าที่ไหนหรือจะเข้าสายอะไรดีก็แนะนำ Gifted นะคะมาเป็นสายรหัสด้วยกันนะคะ